เขาอยากที่จะกลับมาไหม ใจของเขาตอนนี้นะเนี่ยอยากจะไปแล้วไปรับหรือว่าอยากที่จะกลับมา ดูดวงส่วนตัว inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ พลังงานเนี้ยอึดอัดอยากมีอิสระค่ะ ต้องบอกเลยว่าการที่จะดิ้นออกไปนั้นเนี่ยนะคะ เพราะว่าเขาต้องการเป็นตัวของตัวเองนะ แล้วยังไงล่ะ ที่จริงแล้วอ่ะเขาคาดหวังในความสัมพันธ์เนี้ยถึงขั้นที่จะมีอนาคตร่วมกัน และเขายังรักคุณมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเป็นยังไงล่ะ ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์เนี้ยเขากำลังทำให้คุณได้เรียนรู้ และตัวเขาเองก็เรียนรู้เช่นเดียวกันนะคะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าไม่มีกันแล้วมันจะเป็นยังไง เหมือนขอพื้นที่ให้หายใจน่ะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าเขาอะไม่มีความสุขเลยนะคะ กับการที่ห่างกันไปแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยใจอะอยากจะกลับมาก็อยากกลับนะ แต่กลัวกลับมาแล้วจะเป็นเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ย